อ่าสบายดีทุกคนเนาะอ่ามื้อนี้เราจะมาสอนปลดล็อกอ่า Oppo A สาม S เนาะสอนแบบว่าเป็นเครื่องเฮาเองเนาะเครื่องนี้เป็นเครื่องเฮาเองแล้วก็มีมีใบประกันมีใบหยังเนาะมีอันที่อยู่อีเมลมีหยังครบชุด แบบเป็นเครื่องเฮาเองแต่เฮาลืมรหัสหน้าจอ แต่เฮาอยากจะปลดออก แต่ถ้าว่าเป็นเครื่องอื่นนี่มันต้องได้แกะเครื่องแกะหยังมันยากเนาะฉะนั้นจะสอนเฉพาะเครื่องเป็นเครื่องเฮาเอง หรือว่าเป็นเครื่องของหมู่ แต่ว่าหมู่ฮู้จักที่อันอันรหัสอีเมลที่ซิงกับ Play Play Store เนาะหรือว่าอีเมลที่ซิงในเครื่องไว้ โอเคเนาะพอเมื่อก่อนเฮาสอนปลด vivo ไปแล้วนี่จะมาเป็น oppo อ่าอยากเบิ่งว่าเป็นอะไรฮู้จัก oppo A สาม S มันจะมีบอกชื่อมันเนาะทางหลังมันหรือว่าเข้าไปที่กล้องนี่ปัดกล้องขึ้นมา ถ่ายรูปจากบ้านนะครับเปิดรูปขึ้นมาเนาะคลิกสามขีดเดี๋ยวบอกอุปกรณ์ oppo A สาม S อันนี้เราต้องเอาซิมเนาะถ้าว่าเราเป็นเครื่องเราเองเนาะย้ำเนาะนี่เป็นเครื่องเราเอง เป็นถ้าว่าเครื่องเราเองแต่เราบ่จักอีเมลก็ปลดบ่ได้ เป็นเครื่องไผก็อย่าที่ว่าเราจักอีเมลอีเมลอยู่ในเครื่องเนาะอีเมลที่ซิงไว้เป็นของลูกค้าหรือว่าของผู้ใดก็อย่าที่มาให้ปลดให้แต่ว่ารู้จักอีเมลที่เคยซิงไว้ใน Play Store ใน Google Play หั่นในเฮาที่เฮาจะดาวน์โหลดแอปหั่นนะเนาะถ้าว่าไผรู้จักก็มาเบิ่งวิธีการปลด มันเข้าไปนี่บ่ได้เนาะให้เจ้าเอาซิมที่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามามาใส่ในมือถือเนาะแต่ว่าของข้าพเจ้าในรุ่นนี้มันซิมมันเสีย มันเลยใส่บ่ได้ฉะนั้นจะใช้ Wi-Fi กดโค้ดมันเนาะกลับมาที่ใน มันอยู่ในหน้าล็อกนี่เนาะมันจะมีคำว่าโทรฉุกเฉินเห็นบ่คลิกเข้าไปโทรฉุกเฉิน ใส่โค้ดของมันว่า ดอกจันสี่เหลี่ยมแปดเก้าเก้าสี่เหลี่ยม มันจะเด้งหน้าอันเทสพวกอันนี้ขึ้นมาให้เนาะมาก็มาเลือกที่คำว่า Wi-Fi เดี๋ยวมันจะมี Wi-Fi ขึ้นมาหลายๆในนี่เขาคลิกเชื่อม มันจะให้ใส่รหัสเขาจะใส่รหัสบ่ได้ในนี่เนาะเพราะมันบ่ให้โค้ดฉะนั้นวิธีแก้ ให้เจ้าไปเปิดมือถืออ่าน hotspot จากมือถือของเจ้าหรือว่าจากแบบว่าบ่ต้องตั้งรหัสผ่านเนาะให้มันกดเชื่อมต่อได้เลย จะไม่ให้ได้เบิ่งมาในเครื่องนี้เนาะรหัสผ่านมันนั่นบ่ต้องใส่เนาะแล้วก็บันทึก แบบไม่มีรหัสผ่าน โอเคเนี่ยมันมาในเครื่องของเราเนี่ยมันก็มีคำว่า เอส แปด ขึ้นมาเราก็มาใส่มัน คลิก Connect ไปเลย มันก็จะเชื่อมได้ เป็นหยังต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตเราเชื่อมเพื่อให้มันซิงค์ข้อมูลอีเมลอยู่ในเครื่องของมัน แล้วเราจะไปสั่งล้างเครื่องจากเครื่องอื่น โอเค มันเชื่อมแล้วบ่นี่มันเชื่อมแล้วเนาะ Connected เนาะโอเค มาที่เครื่องได้ก็ได้เนาะหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าใช้มือถือก็ได้ ให้มาในเครื่องของเราไปดาวน์โหลดแอปอ่า My Fin iPhone บ่นี่คลิกดาวน์โหลดแล้วก็เปิดมันขึ้นมาเนี่ยให้เขาเอาอีเมลของเราอีเมลที่ซิงไว้ในเครื่องที่มีปัญหานี่เนาะเครื่องตัวนี้เนาะเอาอีเมลที่เราซิงไว้ในเครื่องถ้าว่าไผจื้อถ้าว่าไผบ่จื้อจะเฮ็ดแบบนี้บ่ได้นะเนาะเอาอีเมลที่ซิงไว้ในเครื่องตัวมีปัญหานี่จะอยู่หน้าใดก็ได้หน้าใดก็ได้บ่มีปัญหาขอแต่ว่ามันเปิดอินเทอร์เน็ตได้ถ้าว่าเจ้ามีซิมก็เจ้าใช้ซิมเข้าไปแต่เครื่องของข้าพเจ้ามีปัญหาเนาะให้เจ้ามาใส่อีเมลมาซิงในเครื่องเจ้าเนาะเข้าไปในเครื่องก่อน เข้าไปในเครื่องที่เครื่องเครื่องปกติเนาะเขาไปเลือกว่าบัญชี account หรือว่าเพิ่มบัญชีนะความหมาย มาเพิ่มมาเลือก account เนาะเลือก account เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าเพิ่ม account นี่เนาะเพิ่ม account หรือว่า add account เข้าไป เลือก Google ใส่รหัสหน้าจอของมัน เพิ่มอีเมลอีเมลในเครื่องตัวนั้นใส่เนาะข้าพเจ้าจะใส่ อันนี้เรามีแล้วเนาะเครื่องเราเนี่ยเรามีแล้ว เพราะว่าเราจะ test เนาะเราจะ test ให้เบิ่งถ้าว่าไผที่ยังบ่มีเพราะว่าเป็นเครื่องของผู้อื่นเราบ่มีอีเมลของผู้อื่นเอามาเพิ่มในนี้แล้วก็มันถามรหัสผ่านก็ใส่รหัสผ่านไปเนาะแอปของเราโหลดมาเนาะค้นหาอุปกรณ์เลยว่า MyFin iPhone เนาะ MyFin Device เนาะมันจะมีในนี้ขึ้นมา ถ้าว่ามันบ่คือในนี้ก็มันมีหลายอันก็มาคลิกในนี้เลื่อน เลื่อนหาอีเมลที่เราเพิ่มเข้ามากี้นี่อีเมลของเครื่องอื่นแล้วก็มาคลิก แล้วก็มาคลิกดำเนินต่อในมุมของ เอช ดี เนาะแล้วก็ใส่รหัสผ่านย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะรหัสผ่านของอีเมลของเครื่องที่มีปัญหา ใส่รหัสผ่านแล้วก็ลงชื่อเขาใส่นี่ถ้าว่ามันมีในนี่เนาะถ้าว่ามันมันมีอยู่ใกล้ๆเพราะว่า ถ้าว่าอีเมลตัวนี้มันเคยซิงไว้หลายๆเครื่อง แต่ปกติเวลาใส่กระปุกมันจะเด้งเครื่องที่ว่าอยู่ใกล้สุดขึ้นมาให้เราก่อนเนาะถ้าว่ามันไผมีหลายเครื่องก็มาเลื่อนเบิ่งในเทิงนี้เพราะอีเมลนี้อีเมลของข้าพเจ้าเองเนาะข้าพเจ้าเคยลงให้ลูกค้าไผที่ว่าซื้อไปหรือว่าอุปกรณ์มีปัญหาเนี่ยมาลงให้ข้าพเจ้าเนาะข้าพเจ้าก็เลยลงอีเมลนี้ไปให้เขาเจ้า ลงไปให้ทุกเครื่องไปเนาะให้เขาไปลีน Play Store แต่ว่าเป็นอีเมล แต่ในเมื่อเครื่องเขามีปัญหาเนาะ เข้ามาหาเฮาเฮาก็ปลดให้แบบนี้ง่ายๆเนาะถ้าว่าไผที่เป็นร้านค้าร้านหยังหรือว่ารับปลดก็เลื่อนเบิ่งได้รุ่นหยังเนาะถ้าว่ามันบ่เด้งแต่ว่าปกติมันจะเด้งขึ้นมาแบบ auto มันจะขึ้นมาแบบใกล้ๆนี้เลย มันก็จะมีให้เฮาเลือกล่างส่งเสียงหรือหยังเอาลอง test ก่อนเนาะว่ามันทำงานบ่ว่าเน็ตตัวนี้ทำงานบ่คลิกส่งเสียง สังเกตเด้เห็นบ่มันจะส่งเสียงเนาะแต่ว่ามันจะเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะอันนี้กรณีแบบว่าโทรศัพท์เฮาถูกลักถูกหยังไปเนาะแต่ว่าเฮาไปอยู่ในชุมชนหรือว่าหลายๆคน แต่ว่าเครื่องโทรศัพท์เฮาตกเหี่ยไปมันเสียหายไป แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดให้มันส่งเสียงเพื่อจะได้รู้จักว่าจุดตำแหน่งของมันอยู่ไสก็เฮ็ดแบบนี้ได้ แต่ว่าเฮามื้อนี้เฮาจะมาล้างเครื่องอาจจะเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เฮาคลิกกลับออกมาบัดหนึ่งมาในนี้มันจะมีส่วนคำว่าล้างข้อมูลในเครื่องเฮาก็คลิกเลยเนาะล้างข้อมูลในเครื่องเลยเนาะยืนยันล้างไปเลย ลบเลย ตรวจสอบความปลอดภัยอหย่างต่างๆทีนี้มันบอกว่าล้างแป๊บนึงรอถ่าในเครื่องนี้เด้เครื่องนี้มันจะปิดเปิดใหม่ อันนี้ต้องเป็นเครื่องที่เฮาฮู้จากอีเมล เพราะว่าปัญหาในเครื่องตัวพวกนี้ มันอันรีเซ็ตบ่ได้เนาะมันจะถาม password ตลอดเนาะบัดนี้เครื่องเปิดมาแล้วเนาะเฮาจะมาอธิบายอีกย้ำบัดหนึ่งเนาะสำหรับเดี๋ยวนี้เนาะไผที่ใช้ Oppo Vivo อยู่ณเดี๋ยวนี้ถ้าว่าเครื่องไผที่มาเบิ่งแล้วเนาะเบิ่งเบิ่งคลิปนี้ เครื่องเจ้ายังบ่ทันได้ล็อกนะหรือว่าเครื่องเจ้าอันเครื่องที่เจ้ายังเล่นปกติหรือว่าไปมีของลูกของหลานของอันคนใกล้ๆคนในครอบครัวเนาะถ้าว่าเครื่องที่ยังบ่ทันล็อกอยู่ณตอนนี้ให้เจ้าไปลบอีเมลเก่าออกที่ว่ามากับเครื่อง หรือว่าเจ้าจื่ออีเมลในเครื่องแล้วก็โอเคแล้วไปเนาะถ้าว่าเครื่องใดที่เจ้าบ่จื่อเจ้าไปลบออกให้ไปตั้งอีเมลของเจ้าเองหรือว่าเอาอีเมลของคนรู้จักมาใส่เข้าไป เอาอีเมลของเฮาแล้วก็จดไว้เนาะเพื่อป้องกันวันข้างหน้าเฮาอาจจะเป็นนำเฮาเองหรือว่าลูกหลานเฮาลืมรหัสผ่านแล้วไปลืมรหัสผ่านไปคลิกผิดพลาดแล้วว่ามันเข้าเครื่องบ่ได้เพราะว่ารุ่นนี้ เวลาเฮาติดรหัสหน้าจอเฮาไป wipe data มันจะถามรหัสผ่านเฮาบ่เฮาจะแก้ยากเนาะอันนี้คงจะเข้าใจเนาะถ้าว่าในเมื่อมาในนี้แล้วก็คลิกภาษาก่อน มาเลือกภาษาในนี้ ภาษาไทย ถัดไป เลือกอันประเทศ ที่บริการของเฮาเนาะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะเราจะบ่เชื่อมจะกดไปบ่ได้อินเทอร์เน็ตอ่านและยอมรับอันนี้นี่เห็นบ่ป้อนรหัสผ่านอ่าป้อนรหัสผ่านหน้าจอล็อกเนาะ อีเมล ใส่อีเมลของเรา อีเมลในเครื่องที่เราเอามาใส่ตอนนั้นน่ะเนาะ เนี่ยมันจะถามนี่นี่ restore ยังไม่ขึ้นค่านะ ยังไม่ขึ้นค่าเพราะมันมีหลายเครื่องที่เราเคยซิงไว้ มันเป็นอีเมลรวม เฮ็ดให้ลูกค้าเล่น Play Store ได้ถ้าว่าไผอยากตั้งเป็นของส่วนตัวก็ตั้งให้เขาไปถ้าว่าไผที่ว่า บ่อยากใช้อีเมลรวมแค่ไปหลีนแบบว่าให้มันเข้าเบิ่งหนังเบิ่ง YouTube ได้ซื่อๆแบบโหลดเกมโหลดหยังได้ก็ใช้อีเมลนี้ไป อืมนำเข้าอุปกรณ์ตั้งค่าเป็น Oppo เครื่องใหม่เลยเนาะ เริ่มต้นใหม่ เด้เครื่องมันก็ยากเข้ามาปกติได้ อันนี้ก็คือวิธีการง่ายง่ายสุดๆของณตอนนี้ แต่ว่าข้อย้ำของมันข้อแม้ของมันก็คือเราต้องรู้จักอีเมลที่ซิงไว้ในเครื่องก่อนหน้าเครื่องจะมีปัญหาเนาะ โอเคเนาะอันนี้คงจะเข้าใจเนาะอ่านี่ก็คือว่าจบคลิปไปเท่านี้ขอขอบใจ